สนับสนุนโดย K-Expert มีคนช่วยคิดชีวิตก็ดีจากธนาคารกสิกรไทย ปตท ท่อ พี วี ซี ท่อน้ำไทย คุณภาพคุ้มราคา
ท่านผู้ชมครับวันที่ แปด พฤศจิกายนนี้อีกไม่กี่วันจากนี้ไปนะครับ คนพม่าที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง สามสิบเอ็ด ล้านคนก็จะมีโอกาสที่จะเลือกอนาคตของประเทศตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีความคาดหวังสูงมากครับคาดหวังว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะนำไปสู่ความเปลี่ยนแปลง แต่ก็มีคำถามใหญ่นะครับว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะนำไปสู่ความเป็นประชาธิปไตย ในพม่าจริงๆหรือว่ามันจะเป็นอีกแค่หนึ่งกระบวนการในการที่จะทำให้อำนาจของกองทัพนั้นอยู่ต่อไป คืนนี้ผมจะหาคำตอบจากคุณ โซอ่องนะครับโฆษกเวทีเพื่อประชาธิปไตยในพม่านะครับขอบคุณคุณโซอ่องที่ร่วมรายการครับสวัสดีครับ เวทีเพื่อประชาธิปไตยในพม่านั้นเป็นองค์กรภาคประชาชนนะครับที่รณรงค์เพื่อประชาธิปไตยในพม่านะครับและคุณโซอ่องก็เป็นคนที่ติดตามการเมืองพม่ามาอย่างต่อเนื่องครับเพราะฉะนั้นคงจะตอบได้อย่างแน่นอนว่ามองอนาคตของประเทศตัวเองเป็นยังไงนะครับถ้าคนที่มองโลกในแง่ดีก็จะเชื่อว่าเลือกตั้งวันที่แปดครับก็จะ มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับแล้วก็พม่าจะมีความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นแล้วก็คนก็เชื่อว่าเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ มันจะเป็นการเลือกตั้งที่มันฟรีและแฟร์คือเสรีแล้วก็มีความเป็นธรรมมากที่สุดแต่ว่าในสายตาคุณโซอ่องนะครับและคนที่ติดตามการเมืองในพม่าที่ใกล้ชิดจริงๆเชื่อไหมว่ามันจะฟรีและมันจะแฟร์
เท่าที่ผมติดตามดูข่าวข่าวของเรื่องเกี่ยวกับเลือกตั้งพม่าเนี่ยครับอย่างเช่น รณรงค์หาเสียงเลือกตั้ง ต่างๆพรรคการเมืองในพม่านะครับ
ครับ
มีการขู่การข่มขู่ จากพรรครัฐบาลหรือว่า
ครับ
องค์กรที่เขาช่วยเหลือหรือสนับสนุนนะฮะมากกว่า
ครับ
รัฐบาลพรรครัฐบาลเนี่ยครับ มีเลอะเยอะเยอะเหลือเหลือเกินนะครับเขาแบบอย่างเช่นเขาหาว่าพรรค
ครับ
เอ็น แอล ดี สนับสนุนชาวมุสลิมแล้วก็ถ้า
ครับ
เอ็น แอล ดี จะชนะ อนาคตของพม่าเนี่ยจะแย่ลงไปแล้วก็เขาขอร้องประชาชนว่า
ครับ
ต้องสนับสนุนแล้วก็เลือกพรรครัฐบาลหรือ ยู เอส ดี พี ดีกว่าอะไรอย่างนี้ครับ
ครับ อืมครับแล้วคิดว่าประชาชนเองกลัวการข่มขู่ของรัฐบาลปัจจุบันนี้ไหม ก็กลัวไหม
ผมคิดว่าบางส่วนเนี่ยฮะเขากลัวนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะไม่กลัวแล้วก็เขาก็ต่อต้านไอ้การข่มขีหรือว่าการขู่ไอ้พวกเหล่านี้นะครับแล้วก็
ครับ ครับ
ตอนนี้นะครับหลายหลาย หลายล้านคนของประชาชนนะฮะเขา พูดตรงๆเลยว่าเขาจะเลือกพรรค
ครับ
เอ็น แอล ดี เขาจะไม่เลือก ยู เอส ดี พีโดยเด็ดขาดเพราะว่าพรรค
ครับ ครับ
ยู เอส ดี พี หรือพรรครัฐบาลเนี่ยไม่ทำให้ประเทศพัฒนา หรือดีขึ้น
อืม
อะไรทั้งสิ้นแล้วก็ทำให้ประเทศมันแย่ลงในด้านเศรษฐกิจหรือสังคมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็เขา
ครับ
ငယ်တွေကိုယ်တိုင်လည်း စဉ်းစား ဖို့လို ဒီလို
ผมคาดว่าประชาชนเนี่ยส่วนมากเขาจะเลือกพรรค
လူငယ် များ အားကျတဲ့ ဖြစ်တဲ့ အတွက်
เอ็นแอล ดีนะครับ
ครับครับถ้าเลือกตั้งวันที่แปดเนี่ยมันบริสุทธิ์ยุติธรรมเสรีจริงๆคิดว่าผลจะเป็นยังไง
คิดว่าพรรค เอ็น แอล ดี จะชนะนะครับถ้าเป็นเสรีนะครับ
ครับ คือได้เสียงข้างมากในสภาทั้งสองสภาเลยใช่ไหม
ครับแต่ว่า พรรค เอ็น แอล ดี จะชัวร์ไหมพรรค เอ็น แอล ดี จะตั้งรัฐบาลได้ไหม
ครับ
โดยเด็ดขาดไหมในที่เลือกชนะ
ครับ
แบบอย่างถล่มทลายอย่างเมื่อปีหนึ่งเก้าเก้าศูนย์นะฮะ
ครับ
ผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าเพราะอะไรเพราะว่าพรรค เชิญข่มน้อย ก็ตอนนี้แข็งแรงแล้วก็เชิญข่มน้อยอย่างเช่นในรัฐ ละไข่
ครับ
หรือรัฐชันหรือรัฐต่างๆนะครับเขาก็จะสนับสนุนแล้วก็เลิกพรรค
ครับ
เชิญข่มน้อยของเขาเองนะครับ
ครับครับแต่พรรคของชนกลุ่มน้อยกับพรรค เอ็น แอล ดี ของอองซานซูจีนี่จับมือกันได้ไหมโอกาสที่จะร่วมมือกันนี้เป็นไปได้แค่ไหน
ผมคิดว่าถ้าเป็นอย่างนี้นะครับจับมือกันแล้วก็ร่วมมือกันจะเป็นดีที่สุดนะครับแต่ว่าเท่าที่ผมเห็นนะครับ ไม่มี
လောင် ကျင် ဌာန လုံး ပုံမှန် ဒေါ အောင် ဆန်း စုကြည်
การจับมือกัน อย่างชัดเจนนะครับพรรคเอ็น แอล ดีบอกว่าเขาจะร่วมมือแล้วก็จับมือกับ
အမျိုးသားဒီ မိုကရေ စီအဖွဲ့ချုပ် ဥက္ကဋ္ဌ
พรรคเชิญข่มน้อย
ဒေါ်အောင် ဆန်းစုကြည်မှ
แต่ว่า
ရွေးကောက်ပွဲ အောင်နိုင်ရေး မိန့်ခွန်း များပြောကြား မှာဖြစ်ပါတယ်။
เท่าที่ผมเห็นนะครับที่ผ่านมา จนถึงวันนี้นะครับไม่มีข้อ
သွားပြီးတော့ ဗဟုသုတ ရှာတယ်ဆို တာကောင်းကောင်းပါတယ်
ชัดเจนว่าเขาจะร่วมมือกันยังไง
ဒါပေမဲ့ ကိုယ့် နိုင်ငံ မှာ အလုပ်မ
ครับ
นะครับ
ရနိုင် လို့တခြား နိုင်ငံ သွား
ในบางเขตเลือกตั้งพรรค เอ็นแอล ดี ยังส่งผู้สมัครไปแข่งกับตัวแทนของชนกลุ่มน้อยด้วยซ้ำไปใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับอย่างเช่นพรรค ยู เอส ดี พี นะครับเขา แถลงว่า ในรัฐพะโอหรือรัฐฉันนะฮะ
ครับ
เขาจะไม่ลงแข่งกับไอ้พรรคการเมืองของเชิญข่มน้อยพะโอเพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะให้โอกาสพรรคการเมืองของพะโอแล้วก็เพราะว่าเขา
ครับ
ร่วมมือกันในการพัฒนากันในรัฐพะโออยู่แล้วอะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ ครับเอาละครับการเลือกตั้งวันที่แปดนี้ก็เป็นกระบวนการหนึ่งแต่ว่าหลังจากนั้นก็มีคำถามตามมาว่าสมมุติแล้วก็มีแนวโน้มว่าเป็นไปได้สูงก็คือพรรค เอ็น แอล ดี เนี่ยชนะการเลือกตั้งนะครับแล้วก็อาจจะอยู่ในฐานะที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแต่ก็มีคำถามต่อมาว่าแล้วใครจะเป็นประธานาธิบดีคนต่อไปอองซานซูจีก็ หมดสิทธิ์อยู่แล้วเพราะว่าธรรมนูญห้ามคนที่มีครอบครัวมีลูกมีสามีเป็นคนต่างชาติใช่ไหมครับ คุณโซอ่องมองไปข้างหน้าแล้วเห็นตัวบุคคลไหมที่น่าจะเป็นผู้นำคนต่อไปของพม่า
อันนี้คำถามที่ดีมากนะครับแล้วก็ผมยังไม่มีคำตอบนะครับเพราะว่าพรรคเอ็นแอล
นี่เป็นคำถามที่คนทั่วโลกถามอยู่นะ
ดี ใช่ใช่ครับพรรค เอ็น แอล ดี ก็ยังไม่ ได้ประกาศว่าใครจะเป็น ตัวแทน ถ้าพรรคของเขาชนะนะครับ
ครับ
แล้วก็จะจะเข้าลงลง เป็นเลือกเป็นตัวแทนประธานาธิบดีนะครับแต่ว่าที่นางอองซานซูจีบอกว่า ยังไงก็แล้วแต่ถ้าพรรค เอ็น แอล ดี จะชนะเขาจะเป็นผู้นำ
อ่าใช่ใช่อ่าไม่มันมีความหมายยังไง
ของรัฐบาลนะครับแต่ แต่ว่า
ไม่ได้ไม่คือชนะเลือกตั้งถึงแม้ตัวเองจะไม่ได้เป็นประธานาธิบดีแต่ขอเป็นผู้นำรัฐบาลเนี่ย
ครับ
ความหมายมันคืออะไร
ความหมายมันคืออะไรผมไม่แน่ใจนะครับไม่ชัดเจนนะครับคือ พรรค เอ็น แอล ดี นะครับอย่างเช่นนโยบาย จะ ช่วยเหลือการเศรษฐกิจ ฟื้นฟูประเทศ
ครับ
อย่างไงต่อไปเนี่ยครับอย่างนี้ก็ นโยบายแบบนี้ก็ยังไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ
ครับ
แล้วก็หลายๆอย่างที่ทุกคน ถามอยู่ว่าพรรค เอ็น แอล ดี จะทำยังไง ถ้าจะชนะ แล้วก็ ผู้นำโอเคนางบอกว่าจะเป็นผู้นำแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับมีความเป็นไปได้แค่ไหนที่พรรค เอ็น แอล ดี กับพรรค ยู เอส ดี พี ซึ่งมีรัฐบาลมีทหารหนุนหลังอยู่เนี่ยจะจับมือกันในสภาเนี่ยเป็นไปได้ไหม
แนวโน้มแบบนี้นะครับ ผมคิดว่า
เพื่อสร้างความปรองดองนะเหมือนเมืองไทยนะบอกรัฐบาลแห่งชาติเนี่ยร่วมมือกันจับมือกันเนี่ย
ครับครับ ครับกองทัพ ยังมีอำนาจ อยู่นะครับเพราะว่ารัฐธรรมนูญ
ครับ
ประกาศไว้ชัดเจนว่ากองทัพเป็นมีอำนาจสูงสุด
ครับ
ใน ประเทศนะครับอย่างเช่น คณะมั่นคงแห่งชาติ
ครับ
หรือ National Defense and Security Council นะครับอันนี้เป็นดูแลความมั่นคงนะ
ที่ดูแลความมั่นคงทางทหาร ครับ
ทางทหารนะฮะ มันจะ ไม่หายไปนะครับเพราะว่ารัฐธรรมนูญเนี่ย ตั้งไว้ชัดเจนนะฮะแล้วก็กองทัพ
ซึ่งตรงนี้ฝ่ายการเมืองก็ไปยุ่งไม่ได้
ไม่ยุ่งไปยุ่งไม่ได้นะครับที่รัฐบาลที่สภา ไปยุ่งไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ พวก กองทัพเนี่ยครับอย่าง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ในสภาก็จะจะจะมีอยู่นะครับคือพูดง่ายว่า สภาของรัฐบาลสภาของ พม่าเนี่ยครับมันจะมีหกร้อยหกสิบสี่ที่นั่งใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ จาก เลือกตั้งมาที่นั่งเนี่ยมันจะมีสี่ร้อยเก้าสิบกว่า
ครับ
แล้วก็หนึ่งร้อยสิบหกเนี่ยมันจะมาจากกองทัพนะครับอันนี้ไม่ต้องผ่านโดยเลือกตั้งนะครับ
ครับ ครับครับ
แล้วก็ กองทัพเนี่ย ต่อต้าน ข้อเสนอที่จะ เปลี่ยนรัฐธรรมนูญ
ครับ
ชัดเจนแล้วแล้วก็อีกสภา
ครับ
ชุดใหม่หลังจากเลือกตั้งเนี่ยกองทัพจะจะมีอยู่เหมือนเดิมนะครับเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมนะครับเขาจะสนับสนุนไหมอันนี้เป็นคำถามที่ทุกคนต้อง
ครับ
จับตาอยู่นะ
ครับ คือมองไปข้างหน้านะถึงแม้พรรค เอ็น แอล ดี จะชนะการเลือกตั้งก็จริงแต่ว่าบทบาทอำนาจกองทัพในสภาในการเมืองนี่มันก็ยังสูงอยู่มากใช่ไหมครับเพราะยังไงยังไง ยู เอส ดี พี ก็คงได้เสียงที่นั่งจำนวนหนึ่งแล้วก็ตัวแทนกองทัพที่นั่งในสภาเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วนะครับซึ่งไม่มีใครไปเปลี่ยนได้เนี่ยก็หมายความว่า ใครก็ตามที่ขึ้นมาเป็นรัฐบาลเนี่ยก็คงต้อง ฟังเสียงของทหารอยู่ดีใช่ไหมครับ
แน่นอนครับแน่นอน ทหารเนี่ย คือในพม่าเนี่ยครับอย่าง เมียนมา Economic Holding Limited หรือว่าเมียนมา Economic Corporation นะฮะ
ครับ
อันนี้ ทรัพย์สินของประเทศนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยคุมโดยทหารนะครับ
ก็เป็นรัฐวิสาหกิจใช่ไหม
บริษัท ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
อันนี้มันจะ แล้วก็กองทัพไม่มีแนวโน้มว่าไอ้ ทรัพย์สินเหล่านี้นะฮะมันจะ ยอมให้ ผ่าน ถึงมือของประชาชนเมื่อไหร่ไม่มีนโยบายชัดเจนนะครับแล้วก็
ครับ
มีรายงานเรื่องเกี่ยวกับยกที่ออกมาเมื่อเร็วๆนี้นะครับ เมื่อไม่กี่ไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับบอกว่ามันมีหลายล้าน เงินเหรียญสหรัฐนะครับอันนี้มันจะที่เขาออกมา แถลงว่า รายได้จากขายยก
ครับ
นี้มันจะได้เท่าไหร่อะไรเนี่ยครับแต่ว่าข้อชัดเจน ที่ไอ้ Global Witness รายงานออกมาเนี่ยมันต่างกันเยอะนะครับแล้วก็เงินเหล่านี้มันจะหายไปตรงไหน
ครับ ครับ
มันอยู่ที่ของทัพหรือว่าอยู่ที่นายพลอาวุโสแทมช่วยไม่คิดไม่มีใครตรวจสอบได้
ไม่มีใครตรวจสอบได้ นะครับ ครับ ก็มีกลุ่มคนที่สื่อมวลชนต่างชาติเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มชาวพุทธที่มีหัวรุนแรงทางด้านการเมืองใช่ไหมครับที่เรียกว่า มาบาทา
มาบาตาครับ
นะครับถ้าจะแปลเป็นภาษาอังกฤษก็คือเป็น Association for Protection of Peace and Religion ก็คือเป็นกลุ่มชาวพุทธที่ปกป้องความสันติสุขและก็ศาสนาใช่ไหมครับและกลุ่มนี้บทบาทสูงมากในการออกมารณรงค์ต่อต้านคนมุสลิม จนกระทั่งแม้แต่พรรคการเมืองอย่าง เอ็น แอล ดี ก็ยังเกรงเกรงใจกลุ่มคนชาวพุทธนี้อยู่ใช่ไหมครับจริงๆบทบาทของกลุ่มนี้มันมากขนาดนั้นเลยครับ
ใช่ครับเพราะว่า กลุ่มเหล่านี้นำโดยพระ วีระตูนะครับแล้วก็เขา
To a hybrid version of democracy,
พูดง่ายๆว่า เขา
it's still
รณรงค์หาเสียงให้กับประธานาธิบดีอูเต็งเส่งเขาบอกว่าอูเต็งเส่งต้องเป็นประธานาธิบดีต่อไป
ครับ
ถ้าพรรค เอ็น แอล ดี หรือว่านางอองซานซูจีชนะ มันจะศาสนามันจะ ถล่มทลาย
คือเขาสร้างความกลัวต่อคนมุสลิมให้กับคนพม่าเลยใช่ไหมครับตรงนี้
ใช่ครับแล้วก็ สร้างความกลัว ศาสนาพุทธเนี่ยมันจะหายไป
ครับครับ
จากประเทศพม่าเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ แม้ว่ามีกฎในคณะกรรมการเลือกตั้งแห่งชาติเนี่ยครับมีหลายๆ regulation ที่แบบ แบบ หาเสียงอย่างนี้มันจะไม่ถูกต้องนะครับแต่ว่ายังไม่เห็นว่าไอ้ ยู อี ซีหรือว่าคณะกรรมการเลือกตั้งเนี่ย
ครับ ลงโทษ
ลงโทษ
ไม่มีไม่เคยไม่มีใช่ไหมครับคือคนเหล่านี้คือใช้ศาสนามาเป็นเครื่องมือในการหาเสียงแล้วนะครับคราวนี้จุดยืนของของกลุ่มคนกลุ่มนี้ซึ่งก็เป็นข่าวคราวมาตลอดนะครับน่าจะมีผลไหมครับต่อพรรคทั้ง
ไม่มีเลยไม่มีไม่มีเลยฮะ ใช่ครับ
เอ็น แอล ดี ยู เอส ดี พี ที่ที่ไม่ส่งผู้สมัครที่เป็นคนมุสลิมลงเลย
ผมคิดว่า บางคนประชาชนบางคนนะฮะ อาจจะกึ่งๆนะครับเขากลัวเรื่องศาสนามากกว่าเรื่องการเมืองนะครับแล้วก็ไอ้พวกเราเนี่ยมันจะ ฟัง ที่อุยราตูหรือว่าไอ้องค์กรนี้บอกที่ถูกต้องแล้วก็เราต้อง ทำตามอย่างที่เขาพูดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ก็ทำให้พรรค เอ็น แอล ดี แม้แต่อองซานซูจีก็ยังต้องคิดหนักเหมือนกันนะ
คิดหนักครับหนักจริงๆผมคิดว่าเหตุผลที่พรรค
ใช่ไหม
เอ็น แอล ดี ไม่ลงสส แคนดิเดต เขาเลือกตั้งครั้งนี้นะครับเพราะว่าไอ้กลัว ประชาชนเขาจะไม่เลือก
ครับครับก็หมายความในพม่านี้ก็ยังมีความรู้สึกต่อต้านคนมุสลิมอยู่สูงมากในขณะนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
คือในหลายๆประเทศอย่างเช่นประเทศไทย เลือกตั้งทุกครั้งก็ต้องมีการซื้อเสียงนะครับในการเลือกตั้งครั้งนี้ คุณโซอองคิดว่ายังไงจะมีการซื้อเสียงกันเยอะขนาดไหนเพราะว่าเท่าที่ทราบก็คือพรรค
ตอน
ยู เอส ดี พี ซึ่งรัฐบาลหนุนหลังอยู่เนี่ยก็ใช้งบประมาณของรัฐบาลในการลงไปสร้างถนนสร้างสะพานซึ่งแน่นอนก็เขาก็มองว่านี่เป็นวิธีการหาเสียงอย่างหนึ่งเหมือนกัน
พม่าก็มีครับ <laughs> คือเขาให้ประชาชนคนละ สามพัน จัด สี่พันจัด
อันนี้จ่ายเงินสดๆเหมือนกันเลยแหละ
จ่ายเงินสดๆเลยครับแล้วก็เลี้ยงข้าวด้วยแล้วก็ค่าเดินทางอะไรเนี่ยบวกได้อะไรสักอย่างนะครับแล้วก็
นี่ผิดกฎหมายใช่ไหม
อันนี้ผิดกฎหมายนะครับ
แต่ก็ยังไม่มีข่าวว่าแต่ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งเล่นงานใครเหมือนกัน
ยังไม่ยังไม่เล่นงานไข่เลยนะครับ
อืมอืมอืม อืมครับแล้วการซื้อเสียงนี่มันมันทำกว้างขวางมากน้อยแค่ไหน
ผมคิดว่า
และจะมีผลต่อการเลือกตั้งไหมคิดว่า
จะมีผลนะครับจะมีผลแล้วก็อันนี้มันเกิดขึ้น
มีเหรอครับ
ทั่วทั่วประเทศเลยนะครับแล้วก็ อันนี้มันใกล้เลือกตั้งแล้วใช่ไหมครับแล้วก็มันจะ เขาจะทำต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าพรรค เอ็น แอล ดี พรรค ยู เอส ดี พี เนี่ยครับเป็นพรรคที่มีอำนาจพอสมควรแล้วก็ จัดการ บัตเจ็ตหรืองบของรัฐบาลนะครับ ส่วนมากอยู่ใต้ของรัฐมนตรีแล้วก็เป็นสมาชิกของ
ครับ
ยู เอส ดี พี เหมือนกันนะครับแล้วก็เขาก็หา
ครับ
เงินทุนหาเสียงเลือกตั้งได้สบายมากนะครับ
ครับครับ
อันนี้มันต่างกับไอ้พรรคอื่นๆนะครับแล้วก็เขาได้เปรียบในการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยเขาหาเสียงมากกว่า
ครับ
แล้วก็ลงทุนได้มากกว่าพรรคอื่นๆนะครับ
ครับกลับมาประเด็นเรื่องของประธานาธิบดีคนต่อไปนะครับมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ อดีตหัวหน้าพรรค ยู เอส ดี พี ก็คือสวยมานนะครับสวยมานก็ซึ่งปัจจุบันก็เป็นประธานสภาอยู่ใช่ไหมครับ มีคนพูดถึงว่ามีความเป็นไปได้สูงมากว่าคนคนนี้แหละจะเป็นผู้นำคนต่อไปแต่ว่าหลังจากโดนปลดจากหัวหน้าพรรคเนี่ยก็ ดวงทางด้านการเมืองก็ตกลงไปแต่ว่าคุณโซอองคิดว่าเขายังมีโอกาสที่จะเป็นตัวเลือกตัวหนึ่งไหมเพราะว่าตอนหลังเขาก็ประกาศตัวชัดเจนว่าเขาเขาลงสมัครใช่ไหมครับเลือกตั้งครั้งนี้
ครับ
แล้วก็ก็มีหลายคนพูดว่าเอ๊ะเขาก็น่าจะเป็นเป็น ตัวเลือกตัวหนึ่งเหมือนกัน
ผมคิดว่าเขายังมีสิทธิ์อยู่นะครับและจะได้เลือกเลือกตั้งจะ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 หน้านะครับ
ครับ
แม้ว่า ความนิยมแล้วก็การสนับสนุนจากกองทัพเนี่ยมันลดลงมากเพราะว่า คุณตูระชัยมาเนี่ย ถูกมองว่าเขาใกล้ชิดกับ ผู้นำฝ่ายค้าน
อองซานซูจีครับครับ
นางองซานซูจี แล้วก็ เหตุผลที่เขาได้ปลดจากตำแหน่งของพรรคประธานพรรคเนี่ยครับส่วนมากมาจากไอ้ไอ้ตรงนี้เนี่ยครับ
ครับ ครับครับในความเห็นของคุณโซอ่องคิดว่า ผลการเลือกตั้งวันที่แปดพฤศจิกายนเนี่ย ที่ดีที่สุดสำหรับพม่าในอนาคตเนี่ยมันน่าจะเป็นยังไง
ดีที่สุดเนี่ยพรรค เอ็น แอล ดี จะชนะนะครับแล้วก็
ครับ
หาทาง ให้ได้ กับไอ้พรรคประชาธิปไตย
ครับ
แม้ว่าเป็นเชิญคมน้อยหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็แต่งตั้งรัฐบาลอย่างแข็งแรงแต่ว่าสิ่งที่สำคัญมากๆแล้วก็เขาต้องทำเร็วๆที่สุดก็คือต้อง ปรับปรุงเปลี่ยนรัฐธรรมนูญนะฮะถ้ายังไม่เปลี่ยนรัฐธรรมนูญอย่างถ้ารัฐบาลจะจะเข้ามาแล้วก็สภาชุดใหม่เนี่ย
ครับ
จะเข้าทำหน้าที่ ปลายเดือน มีนา ปีหน้าใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้เขาต้องทำพวกเหล่านี้นะครับ
ต้องทำก่อน
ต้องทำหาวิธีต้องทำก่อนนะฮะ
ครับ
แล้วก็เขาบอกว่าพรรค เอ็น แอล ดี จะบอกว่าถ้าเขามีได้เลือกตั้งจะชนะแล้วก็เขาจะพยายามมากที่สุดหาวิธีแก้ไขรัฐธรรมนูญเพราะว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ยุติธรรมต่อประชาชนนะครับ
ครับ ครับครับก็ขอบคุณมากครับแล้วก็ขออวยพรให้พม่าเดินตามเส้นทางที่จะไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยจริงๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับท่านผู้ชมครับเราจะพักสักครู่ก่อนที่จะกลับมาพบกันในช่วงต่อไปครับ